เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศึกษาศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการศึกษา โดยพระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเยาวชนให้มีโอกาสทางการศึกษา และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน พระราชทานรางวัลรัตโนบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่หน่วยงานและผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยสามคน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอกโทและตรี รวม สองพันสองร้อยเก้าสิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในปัจจุบันกล่าวกันมากว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น จนอาจมีความสามารถที่จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในกิจการงานต่างๆ หากคนเราไม่เรียนรู้และปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็คงยากที่จะดำเนินชีวิต และประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้ ข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงวิธีการพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดชีวิต เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาประการแรกกระทำตนให้พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา โดยระลึกไว้เสมอว่าความรู้ความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และการฝึกหัดปฏิบัติ ประการที่สองเข้าไปคบหาสมาคมกับคนดี มีความรู้ความสามารถ จะได้ถ่ายทอดความรู้และความดีซึ่งกันและกัน ช่วยชักนำกันให้เกิดความอุตสาหะภาคเพียรในการเรียนรู้ และการพัฒนาตนเอง ประการที่สามลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากกว่าการท่องจำแต่เพียงอย่างเดียวและเป็นการพัฒนากระบวนการคิด ตลอดจนการนำความรู้มาปรับใช้และต่อยอด อาจจะทำให้เกิดความมั่นใจและความเชี่ยวชาญชำนาญ ซึ่งน้อมนำให้เกิดความใฝ่รู้ใฝ่เรียนได้เป็นอย่างดี ประการที่สี่ เลือกการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเอง โดยกำหนดวิธีการ ช่วงเวลา เป้าหมาย ลำดับในการเรียนรู้ และเรื่องที่จะเรียนรู้ ให้พอเหมาะพอดีกับศักยภาพ ความถนัด ความสนใจ และปัจจัยแวดล้อมของตน ประการสุดท้าย เมื่อสำเร็จการศึกษาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วอาจจะไม่มีผู้ใดมาคอยบอกกล่าว หรือกระตุ้นเตือนให้ศึกษาหาความรู้ มีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะกระตุ้นและผลักดันตนเอง ให้มีความตั้งใจอันมั่นคง ที่จะเรียนรู้ต่อไปไม่สิ้นสุด จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองดังที่กล่าว เพื่อความสำเร็จและความเจริญมั่นคงในชีวิต และกิจการงานสืบไป หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิ แสงแรก แสงเทียน แสงธรรม แสงเทพรัตน์ สดุดีพระเกียรติคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่สภามหาวิทยาลัย มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ นิทรรศการ STEM Education ตามแนวพระราชดำริ แสดงระบบเตือนภัยน้ำท่วม เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นจากการบูรณาการความรู้สาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ นิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พัฒนากระบวนการของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในรูปแบบ Plan Do Check Action บริหารจัดการ ดำเนินงาน สรุป และประเมินผล วิเคราะห์ปัญหาและหาข้อสรุป นิทรรศการยกระดับมูลค่าและอัตลักษณ์ภูมิปัญญาการทำเทียนเพื่อสร้างรายได้ และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ นิทรรศการการจัดระบบเอกสารใบลานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และการศึกษาข้อมูลจากใบลานประเด็นทางพุทธศาสนา ภาษา ประวัติศาสตร์ และอักษรวิทยา นิทรรศการการพัฒนาพื้นที่เขมราฐด้วยงานวิจัย ฟื้นใจเมืองเขมราฐ ที่ส่งผลให้เกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมไปพัฒนาท้องถิ่น เกิดเป็นแผนแม่บทอนุรักษ์เมืองเก่าอายุกว่า สองร้อย ปี จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาทุนพระราชทาน เฝ้าทูลละอองพระบาท โดยเป็นนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนต่อเนื่อง จากชั้นมัธยมศึกษาให้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี